โอ้โห ช่วงนี้คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ เป็นลักษณะอาการของความเร่งรีบ
อืม
นะคะ เป็นลักษณะอาการของการเร่งรีบ รีบร้อนนะคะ อาจจะมีอะไรต่างๆที่แบบกระทันหันเกิดขึ้นนะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ เพราะฉะนั้นดวงชะตาในช่วงของเดือนตุลาคมคนที่เกิดวันศุกร์ก็พยายามอย่าใจร้อนนะคะ เดือนนี้มันอาจจะมีอะไรเข้ามาแบบกระทันหันกระชั้นชิด เกิดขึ้นสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์จะทำให้คุณจะต้องเร่งในเรื่องของการตัดสินใจเร่งรีบในเรื่องของการตัดสินใจอะไรบางอย่างเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นมีสติเข้าไว้นะคะ แล้วก็ค่อยๆคิดค่อยๆทำค่อยๆแก้ปัญหาเนาะถ้าเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ บอกได้เลยว่าเดือนนี้เกี่ยวพันกับเรื่องของการเดินทางแน่นอน คนที่เกิดวันศุกร์ค่ะ มีเกณฑ์ได้ไปปฏิสัมพันธ์ไปติดต่องานที่ต้องออกพื้นที่งานที่ต้องเดินทาง หรือบางคนอาจจะต้องเดินทางไกลถึงขั้นข้ามจังหวัดข้ามเขตข้ามแดนกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นในเรื่องของเนื้องานนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะมีรับนโยบายเร่งด่วนบางอย่างเกิดขึ้นก็ได้สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้จะต้องพยายาม เตรียมตัวเตรียมตัวรับศึกเกี่ยวกับการรับบทบาทเรื่องงานให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมความพร้อมเรื่องข้อมูล การเตรียมความพร้อมเรื่องสุขภาพต่างๆ ของคนที่เกิดวันศุกร์ เนื่องจากว่าเดือนนี้คุณอาจจะต้องมีในเรื่องของการรับบทบาทใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆที่คุณไม่เคยทำคุณอาจจะได้ทำซึ่งสร้างความตื่นเต้นเร้าใจให้กับคนที่เกิดวันศุกร์
อืม
นะคะ แล้วก็อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการออกผจญภัยการออกพื้นที่ คิดว่าเดือนนี้ทำงานอยู่กับที่ด้วยออกพื้นที่ด้วยก็จะทำให้เขาเกิดความสนุกสนานเกิดขึ้น สิ่งที่ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ ก็คือหนึ่งในเรื่องของความ เร่งรีบร้อนรน อันนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของการใช้รถใช้ถนน ช่วงนี้ต้องตรวจสอบเรื่องของสภาพเครื่องยนต์กลไกให้ดีในเรื่องของการก่อนที่จะออกพื้นที่การเดินทางด้วยเนาะ ถ้าเป็นเรื่องของการเงินนะคะ เดือนนี้คนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยเดือนนี้บอกได้เลยค่ะ หาได้เยอะ เดือนนี้ก็ได้จ่ายได้เช่นเดียวกัน อาจจะเป็นการจ่ายด้วยภาระ เขาเรียกว่านะ เป็นภาระบทบาทหน้าที่ประจำอยู่แล้ว แล้วก็อาจจะมีการจ่ายอะไรบางอย่างเสริมเพิ่มเติมเข้ามา ซึ่งเป็นการรายจ่ายเพื่อเป็นการซ่อมแซมทนุบำรุงให้ทุกอย่างมันดีขึ้น
อืม
นะ เดือนนี้อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของเช่น บางคนซ่อมบ้าน ฤดูฝน หน้าฝน อาจจะมีบางอย่างต้องใช้เงินกับการซ่อมแซม ทนุบำรุงให้ทุกอย่างดีขึ้น ถ้าเป็นรถ ตกแต่งรถใหม่ ขัดสีฉวีวรรณนะคะ หรือมีการ modify บางอย่างให้มันดูดีสวยงามมากยิ่งขึ้นก็ได้
อืม
เพราะนั้นเดือนนี้อาจจะต้องมีเกณฑ์ต้องได้ใช้เงินปรนเปรอความสุขและความต้องการ แต่เป็นการปรนเปรอด้วยความถูกต้องและความเหมาะสมนั่นเอง
อ่าไปดูแข่งรถก็ได้นะไปดูแข่งรถดูแข่งรถ
เนาะ อ่าหรืออีกอย่างหนึ่งคนเกิดวันศุกร์อาจจะมีการใช้เงินเกี่ยวกับการเดินทาง
อืม
ซึ่งเดือนนี้นะคะ
อืม
ตุลาคมปลายเดือนเนาะอาจารย์โอมรู้สึกว่าจะมี งาน โมโต จี พี แข่งขันที่บุรีรัมย์นะ เพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ในช่วงเดือนนี้อาจจะเดินทางไปดูแข่งรถก็ได้ ชอบความเร็วนะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้คนเกิดวันศุกร์จะชอบอะไรที่เกี่ยวกับความรวดเร็วเร่งรีบ
อืม
เร็วๆอะไรประมาณนี้เนาะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะคะ ก็อาจจะมีเกณฑ์ได้เดินทางไปกับคนรักค่ะ การเดินทางออกพื้นที่ไปไหนมาไหนด้วยกันกับคนรักนะคะ แล้วก็ชอบไปดูความเร็วด้วยกันกับคนรักด้วยเช่นเดียวกันแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะ
อืม
ช่วงนี้จะปื๊ดป๊าดในเรื่องของอารมณ์นิดนึง เพราะฉะนั้นเดือนนี้คนเกิดวันศุกร์ดูเหมือนจะอารมณ์จะสวิงนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นคำพูดคำจาอารมณ์บางอย่างต้องพยายาม control ตนเองให้อยู่ในจุดที่ไม่ต้องเครียดมาก ไม่งั้นจะเกิดปัญหาตึงๆกันเรื่องคำพูดเล็กๆน้อยๆกับเรื่องของความรัก แต่ท้ายที่สุดจะแก้ปัญหาได้นะคะ คิดว่าไม่ใช่ปัญหาใหญ่ เป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆ แต่เราก็สามารถก้าวผ่านมันได้สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์
อ่าวันศุกร์นี่เกี่ยวกับเดินทาง Fast and Furious เลยนะ
ใช่ Fast and Furious เลยเร่งรีบชอบอะไรเร็วๆ
เอ อ เออเรื่อง นะหรือไม่ก็เกี่ยวกับต่างประเทศก็ได้นะ
อ่าจริง
อ่า
มีคนก็เดินทางไปต่างชาติได้อืม
อาจจะ ต่างชาติต่างแดนอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันประมาณนี้นะครับ
ใช่ค่ะ